สวัสดีครับพวกเรา nof studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง I am number four เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เขาทำตัวเนิร์ดๆสุดธรรมดา แต่เขากลับโดนบางสิ่งบางอย่างตามล่าเขาไปทั่วทุกที่จนสุดท้ายพลังของเขากลับตื่นขึ้น กลายเป็นว่าเขามีทั้งพลังเวทมนต์และพละกำลังที่มหาศาล เพื่อให้เขาได้เข้าต่อสู้กับพวกมันและเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเริ่มต้นมาที่กระท่อมแห่งหนึ่งในป่าลึก ชายสองคนที่นอนอยู่ด้านในพวกเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่แล้วก็ได้มีบางสิ่งมาดึงตัวชายคนหนึ่งออกไป ส่วนเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งเขาก็ได้วิ่งหนี แต่สุดท้ายเขาก็โดนใครบางคนบีบคอและยกตัวเขาขึ้น พร้อมกับบอกว่าชายคนนี้ตามหาเด็กคนนี้มานานแล้ว จากนั้นบุคคลปริศนานี้ก็ได้ดึงสร้อยของเด็กชายออก และทำการสังหารเขาลงไปในที่สุด และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ณมุมหนึ่งของโลก และชายคนนี้ก็มีชื่อว่าจอห์นซึ่งก็คือพระเอกของเรา เขากำลังใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงกับเพื่อนๆของเขาพอตกกลางคืนเขาก็ได้ไปนั่งจูจีกับผู้หญิงที่ทะเล ในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำเล่นอยู่นั้นขาของเขาก็ได้เปล่งแสงออกมา ซึ่งทำให้เขานั้นเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ผู้หญิงที่อยู่กับจอห์นก็ได้ลากจอห์นขึ้นมาบนชายหาดจนทำให้คนที่อยู่ชายหาดนั้นแตกตื่นและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอ ส่วนจอห์นเขาเริ่มเห็นว่ามีคนเอะอะโวยวายมากเกินไปแล้ว เขาจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า พอถึงเช้าก็ได้มีชายคนหนึ่งออกตามหาตัวจอห์นและก็ได้พบว่าจอห์นนอนอยู่กลางป่า ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าเฮนรี่ และจอห์นก็ได้บอกกับเฮนรี่ว่าเบอร์สามตายแล้ว แถมยังมีคนเห็นเหตุการณ์เมื่อคืนอีก เฮนรี่จึงได้พาจอห์นกลับมาที่บ้าน จากนั้นก็เก็บของเพื่อที่จะเตรียมย้ายออกไปจากที่นี่ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วจอห์นนั้นไม่ใช่มนุษย์โลกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวเขามาจากดาวที่มีชื่อว่ารอเรียน ซึ่งดาวรอเรียนกลับถูกพวกที่มีชื่อว่าม็อกนั้นเข้ามาไล่ล่า จนชาวของดาวรอเรียนนั้นเหลือเพียงแค่เก้าคนนั่นก็คือหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้าทั้งเก้าคนนั้นเดินทางหนีมายังโลกมนุษย์ จากนั้นก็ได้ซ่อนตัวจากพวกม็อกเพื่อรอเวลาให้พวกเขากลับไปแก้แค้นพวกมัน เมื่อพวกม็อกรู้ว่าทั้งเก้าคนอยู่ที่โลกมนุษย์พวกมันก็ได้ไล่ฆ่าพวกเขาตามหมายเลขลำดับ ซึ่งตอนนี้หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสามนั้นได้ตายลงไปแล้ว ส่วนหมายเลขต่อไปนั่นก็คือหมายเลขสี่นั่นก็คือจอห์นนั่นเอง และที่เขารู้ว่าหมายเลขสามตายไปแล้วก็เป็นเพราะว่าทุกครั้งที่มีหมายเลขก่อนหน้าตาย พวกเขาจะมีรอยแผลขึ้นมาบนขา ซึ่งรอยมันก็ได้เผยเมื่อคืนตอนที่จอห์นกำลังว่ายน้ำอยู่ ส่วนเฮนรี่อยู่บนโลกมนุษย์เขารับบทบาทเป็นพ่อของจอห์นแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนดูแลจอห์นเป็นองครักษ์ของจอห์นและในระหว่างที่เฮนรี่กำลังเก็บของก็ได้มีเจ้ากิ้งก่าตัวหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนรถด้วยเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็ได้เผาทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวกับพวกเขาทิ้งและก็ได้รีบหนีออกไปจากที่นี่ ก่อนที่เจ้าพวกม็อกนั้นมันจะตามมาทันและมาฆ่าหมายเลขสี่ซึ่งที่อยู่ใหม่ที่พวกเขาย้ายมานั่นก็คือพาราไดซ์โอไฮโอ จากนั้นเฮนรี่ก็ได้ลงมือเปลี่ยนชื่อและลบรูปทุกอย่างของจอห์นภายในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเฮนรี่เป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีได้เก่งมากๆ จนเขาสามารถแฮกระบบต่างๆได้ จากนั้นเขาก็ได้เริ่มสร้างตัวตนใหม่ให้กับจอห์นที่อยู่ภายในเมืองนี้ และบอกจอห์นว่าครั้งนี้งดเล่นงดเรียนและกบดานอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังเก็บของขึ้นบ้านใหม่กันอยู่นั้น เจ้ากิ้งก่าที่มันแอบขึ้นมาบนรถมันก็ได้ลงจากรถ จากนั้นมันก็ได้แปลงร่างเป็นหมา ทั้งสองคนได้ยินเสียงดังมาจากนอกบ้านจึงได้ออกไปดู ซึ่งจอห์นได้ออกไปดูเขาก็ได้เจอกับเจ้าหมาตัวนี้ และจอห์นก็ได้ขอเฮนรี่ว่าเขาขอเลี้ยง ซึ่งเฮนรี่ก็ไม่ได้อะไรและยอมให้จอห์นเลี้ยงเพื่อให้เป็นเพื่อนของจอห์นเวลาจอห์นอยู่ที่บ้าน จอห์นจึงได้ตั้งชื่อเจ้าหมาตัวนี้ว่าเบนนี่ ส่วนเฮนรี่เขาก็ได้ไปเอากล่องปริศนาบางอย่างมาและได้เอามันไปซ่อนไว้ที่นาฬิกา จากนั้นก็ได้ตัดมาที่บ้านเก่าของพวกเขาทั้งสองคน มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาค้นของภายในบ้าน จากนั้นเธอก็ได้ลงมือระเบิดบ้านหลังนี้ทิ้ง ซึ่งเธอคนนี้ก็คือหมายเลขหกนั่นเอง เพื่อที่จะทำลายหลักฐานทุกอย่างในบ้าน วันต่อมาในขณะที่เฮนรี่กำลังเช็คข่าวอยู่ ซึ่งเขาได้เช็คข่าวเจอคนคนหนึ่งที่หายตัวไป ชายคนนี้มีชื่อว่าหมอคอม ซึ่งเฮนรี่เกิดสนใจในตัวชายคนนี้มากๆจากนั้นจอห์นก็ได้เดินเข้ามาหาเฮนรี่ ซึ่งจอห์นได้ปลอมเอกสารในการเข้าเรียน และบอกกับเฮนรี่ว่าเขาจะไปเข้าเรียนนะ เขาเบื่อที่จะอยู่บ้านแล้ว เพราะขนาดหมายเลขสามทำตัวล่องหนพวกมันยังตามตัวเจอเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ช่วยหรอกผมจะไปเรียน เฮนรี่ก็ได้ยอมโดยแลกกับการที่ว่าเฮนรี่จะโทรเช็คทุกชั่วโมง พร้อมกับบอกให้จอห์นอย่าทำตัวเตะตาทำตัวกลมกลืนเข้าไว้ พอไปถึงโรงเรียนจอห์นก็ได้ยื่นเอกสารที่เขาปลอมแปลงมาให้กับอาจารย์ จากนั้นอาจารย์จะได้จัดตารางเรียนให้กับเขา พร้อมกับขอให้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าซาร่าช่วยแนะนำจอห์นหน่อยว่าล็อกเกอร์ของจอห์นนั้นอยู่ที่ไหน และดูเหมือนว่าจอห์นนั้นจะค่อนข้างชอบในตัวของซาร่า ส่วนซาร่าหลังจากที่เธอแนะนำล็อกเกอร์ให้กับจอห์นเสร็จเธอก็ได้เดินออกไป และได้มีแก๊งอเมริกันฟุตบอลเดินเข้ามาหาจอห์นซึ่งหัวหน้าแก๊งก็คือมาร์ค มาร์คได้เข้ามาแนะนำตัวกับจอห์นเผื่อจะชวนจอห์นเข้ากลุ่มอเมริกันฟุตบอล แต่จอห์นก็ได้ตอบปฏิเสธว่าเขานั้นไม่ได้เล่น ซึ่งมาร์คก็ได้โอเคและก็ได้เดินออกไป และในระหว่างนั้นมาร์คก็ได้เดินผ่านเด็กเนิร์ดคนหนึ่งเขามีชื่อว่าแซม ซึ่งมาร์คก็ได้แวะแกล้งแซม โดยการเดินชนเขาทำให้สเก็ตบอร์ดของเขานั้นหล่น ซึ่งจอห์นก็ได้หยิบสเก็ตบอร์ดคืนแซม และแซมก็ได้ขอบคุณ จากนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปเข้าเรียน และจอห์นหลังจากที่เขาเรียนเสร็จเขาก็ได้ไปนั่งอยู่ที่สนามหญ้า และจอห์นก็ได้เห็นแซมเดินมา และอยู่ๆบอลก็ได้ลอยเข้าหัวแซมจนแซมนั้นได้ล้มลง ซึ่งพวกที่โยนนั้นก็คือแก๊งของมาร์ค จอห์นจึงได้เข้าไปช่วยและได้เห็นว่ากลุ่มของมาร์คนั้นกำลังยืนหัวเราะแซมอยู่ จอห์นเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจเขาได้หยิบลูกบอลขึ้นมาและปามันใส่เพื่อนของมาร์คจนเพื่อนของมาร์คนั้นได้กระเด็นและล้มลง ซึ่งซาร่าเธอก็ได้อยู่ตรงนั้นพอดี เธอได้หยิบกล้องของเธอขึ้นมาถ่ายรูปจอห์นและเอาไปลงเว็บของเธอ ส่วนจอห์นก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินอาจารย์คุยกันเกี่ยวกับเว็บของซาร่า จอห์นจึงได้ลองเข้าไปดูและก็พบว่ามีรูปของตัวเองในเว็บของซาร่าจริงๆ แต่แล้วอยู่ๆรูปก็ค่อยๆหายไป ซึ่งคนที่ลบนั่นก็คือเฮนรี่ จากนั้นเฮนรี่ก็ได้เดินเข้ามาหาจอห์นพร้อมกับบอกจอห์นว่าไหนจะไม่ทำตัวเด่นไง และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พวกม็อกมันได้กลับไปที่บ้านเก่าของทั้งสองคนเพื่อหาทั้งสองคน ตอนแรกพวกมันคิดว่าทั้งสองคนนั้นตายอยู่ที่กระท่อมนี้แล้ว แต่พวกมันนั้นจมูกดีมากๆ พวกมันได้เอาป้ายทะเบียนที่ยังเหลืออยู่ขึ้นมาดม และก็ได้รู้ว่าหมายเลขสี่นั้นยังไม่ตาย พวกมันก็ยังคงจะออกตามล่าจอนอยู่ ส่วนจอนตอนนี้เขาอยู่ที่โรงเรียน ในขณะที่เขานั่งเรียนอยู่ อยู่ๆมือของเขาก็ได้เกิดส่องแสงขึ้นมา เขาจึงได้รีบวิ่งเข้าไปในห้องเก็บของ ซึ่งครั้งนี้มันทำให้เขาเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เฮนรี่ที่อยู่ที่บ้านเขาก็ได้เห็นว่า กล่องปริศนาที่เขาเก็บมันไว้ในตู้นาฬิกามันได้เกิดส่องแสงขึ้นมาและเขาก็รู้ได้ทันทีตอนนี้พลังของหมายเลขสี่กำลังจะตื่นขึ้นเขาจึงได้รีบไปโรงเรียนไปหาจอห์นและบอกกับจอห์นว่าให้จอห์นใจเย็นๆอันนี้มันคือพลังที่พ่อแม่ของจอห์นส่งต่อมาให้กับจอห์นซึ่งมันเป็นพลังที่พิเศษมากๆให้จอห์นค่อยๆใจเย็นก่อนและจะสามารถควบคุมมันได้และหลังจากที่จอห์นควบคุมมันได้เฮนรี่ก็ได้พาเขากลับมาที่บ้านพร้อมกับบอกให้จอห์นไปฝึกพลังให้เชี่ยวชาญก่อนแล้วค่อยกลับไปเรียนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตั้งแต่นั้นมาจอห์นก็ได้เริ่มฝึกฝนพลังของเขาทั้งกระโดดได้ไกลและวิ่งได้เร็วและมีพละกำลังที่มหาศาลเขาได้ฝึกมันอยู่ทุกวันจนเขาเริ่มที่จะชำนาญวันหนึ่งจอห์นได้เดินเข้าไปภายในเมืองผ่านร้านกล้องและเขาก็ได้เห็นว่าซาร่านั้นอยู่ภายในร้านเมื่อซาร่าเดินออกมาจอห์นก็ได้ทักทายซาร่าจากนั้นจอห์นก็ได้ขอซาร่าว่าขอเดินไปส่งที่บ้านซึ่งเมื่อถึงบ้านซาร่าจอห์นก็ได้ประทับใจในบ้านของซาร่ามากๆเพราะตัวของจอห์นเองนั้นไม่เคยมีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเลยเมื่อซาร่าเห็นดังนั้นจึงได้ชวนจอห์นกินข้าวกับพ่อและแม่ของเธอและหลังจากกินข้าวเสร็จจอห์นและซาร่าก็ได้ขึ้นไปบนห้องของซาร่าเพื่อดูรูปถ่ายที่ซาร่าเคยถ่ายเอาไว้จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะเริ่มมีใจให้กันซึ่งก่อนที่อะไรมันจะมากไปกว่านี้อยู่ๆก็ได้มีเสียงเจ้าหมาเข้ามาเห่าที่หน้าบ้านนั่นก็คือหมาของจอห์นนั่นเองมันได้มาตามจอห์นกลับบ้านแต่ก่อนที่จอห์นจะกลับบ้านซาร่าก็ได้ให้ยืมกล้องไปตัวหนึ่งแต่หลังจากที่จอห์นเดินออกมาจากบ้านของซาร่าคนที่แอบมองอยู่นั่นก็คือมาร์คจนวันต่อมาที่โรงเรียนจอห์นได้มาโรงเรียนและแซมก็ได้เดินเข้ามาทักจอห์นและบอกกับจอห์นว่ามีข่าวลือไม่ดีว่าพวกมาร์กนั้นจ้องจะเล่นจอห์นอยู่แต่จอห์นก็ไม่ได้สนใจพร้อมกับไปเปิดล็อกเกอร์พร้อมกับแซมแต่อยู่ๆก็ได้มีสีแดงพุ่งมาใส่หน้าของพวกเขาทั้งคู่ซึ่งแซมหลังจากที่โดนสีเขาก็ได้รีบเปิดล็อกเกอร์ดูว่าภายในล็อกเกอร์ของเขามีอะไรเสียหายไหมและสิ่งที่เขาห่วงที่สุดนั้นก็คือรูปถ่ายของเขาและพ่อที่ถ่ายคู่กันส่วนจอห์นที่โดนสีเขาก็ได้เห็นว่ามาร์คเดินผ่านมาพอดีจอห์นจึงจะได้เดินเข้าไปซัดมาร์คจากนั้นมาร์คก็ได้เตือนจอห์นเกี่ยวกับซาร่าว่าซาร่านั้นเป็นคนของเขาส่วนตัวจอห์นก็เริ่มที่จะหมดความอดทนแต่ตรงนี้คนนั้นอยู่เยอะเกินไปจอห์นจึงได้ถอดใจและไม่ทำอะไรเลยพร้อมกับเดินออกมากับแซมแซมได้รีบมาล้างสีออกจากรูปพ่อของเขาและแซมก็ได้เล่าให้กับจอห์นฟังว่าพ่อของเขามีชื่อว่ามอร์คอมซึ่งหายตัวไปและแซมก็เชื่อว่าถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปเพราะแซมกับพ่อนั้นศึกษาเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวแต่เมื่อพวกเขาศึกษาได้มากขึ้นอยู่ๆวันหนึ่งพ่อของเขาก็หายตัวไปแซมนั้นเชื่อเป็นอย่างมากว่าเขาต้องโดนมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปแน่นอนซึ่งพ่อของแซมก็คือคนคนเดียวกับที่เฮนรี่นั้นกำลังค้นข้อมูลอยู่ดูเหมือนว่าเฮนรี่จะสนใจเกี่ยวกับมอร์คอมมากๆเฮนรี่ที่ตามข่าวมอร์คอมเฮนรี่จึงได้ไปที่โรงงานที่มอร์คอมนั้นทำงานอยู่และเฮนรี่ก็ได้เจอเข้ากับห้องลับที่มอร์คอมนั้นทำเอาไว้ภายในห้องนั้นมีสัญลักษณ์ที่มันคล้ายกับพวกหมายเลขที่พระเอกนั้นมีอยู่บนตัวพร้อมกับเจอหินสีฟ้าประหลาดอันหนึ่งเฮนรี่จึงได้เก็บมันกลับมาที่บ้านเพื่อจะศึกษาดูว่ามอร์คอมต้องการจะทำอะไรกันแน่ส่วนจอห์นที่กำลังเซ็งๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องของมาร์คและซาร่า พอดีกับคืนนี้มีงานประจำเมืองจอห์นจึงได้ไปเดินเล่นที่งานเพื่อแก้เครียดจนจอห์นได้เจอกับซาร่าจอห์นจึงได้เดินเข้าไปคุยกับซาร่าว่ามาร์คได้เข้ามาเตือนฉันแล้วนะเรื่องของเธอน่ะซึ่งซาร่าเธอก็ได้บอกความจริงว่าแท้จริงแล้วเธอเคยคบกับมาร์คซึ่งตอนแรกเธอนั้นเป็นเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ให้กับทีมฟุตบอลของมาร์คแต่แล้วเธอก็ได้หลงรักการถ่ายรูปและออกจากการเป็นเชียร์ลีดเดอร์และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เลิกกันซึ่งมาร์คไม่พอใจได้ใส่ร้ายป้ายสีเธอต่างๆนานาและคนอื่นก็ดันเชื่อจนกลายเป็นว่าตอนนี้เธอไม่มีเพื่อนเลยจอห์นจึงได้ปลอบใจเธอแต่เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเธอดีใจด้วยซ้ำที่ได้หลุดออกมาจากวงจรอุบาทและจอห์นจึงได้เปลี่ยนเรื่องคุยพร้อมกับขอให้ซาร่าแนะนำหน่อยว่างานนี้ที่สนุกที่สุดคืออะไรซาร่าจึงได้พาจอห์นเข้าไปภายในบ้านผีสิงที่อยู่ในป่าตัดมาที่แซมตอนนี้เขาก็ได้อยู่ในงานนี้เหมือนกันซึ่งเขาก็ได้เห็นว่าจอห์นและซาร่าเข้าไปภายในบ้านผีสิงส่วนทั้งสองคนที่เข้ามาภายในบ้านผีสิงได้แล้วในขณะที่ทั้งคู่กำลังสนุกกันอยู่นั้นก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาเข้ามาทำร้ายจอห์นและก็ได้ลักพาตัวซาร่าไปจอห์นจึงได้ใช้พลังของเขาจัดการเจ้าพวกนี้จนหมดซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ตอนนี้นั่นก็คือแซมเพราะเขาแอบตามเข้ามาส่วนจอห์นตอนนี้เขาก็ได้รีบตามซาร่าไปและเขาก็ได้เห็นว่าคนที่อยู่กับซาร่านั่นก็คือมาร์คดูเหมือนว่ามาร์คจะไม่พอใจซาร่าที่ซาร่าเข้าไปยุ่งกับจอห์นทันใดนั้นจอห์นก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้ามาร์คและจอห์นก็ได้เข้าไปต่อสู้กับมาร์คแต่มาร์คนั้นทำอะไรจอห์นไม่ได้เลยซึ่งตอนนี้จอห์นนั้นก็กำลังจะหักแขนมาร์คโชคดีที่ซาร่านั้นห้ามเอาไว้ซาร่าจึงพยายามบอกให้จอห์นนั้นใจเย็นก่อนและขอให้จอห์นไปส่งเธอที่บ้านและเมื่อมาถึงหน้าบ้านของซาร่าซาร่าก็ดูเหมือนว่าจะห่วงจอห์นเป็นอย่างมากและก่อนที่จอห์นจะกลับพวกเขาก็ได้จูบกันจากนั้นจอห์นก็ได้เดินออกมาและในขณะที่จอห์นนั้นกำลังจะกลับบ้านจอห์นก็ได้รับข้อความจากแซมว่าแซมนั้นเห็นทุกอย่างภายในป่ามาเจอเขาหน่อยและเมื่อจอห์นมาเจอแซมแซมก็ได้เริ่มพูดกับจอห์นว่าจอห์นนั้นไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหมเพราะคนธรรมดาที่ไหนจะสามารถจัดการนักฟุตบอลได้แบบง่ายๆแบบนั้นมันไม่มีทางเป็นไปได้แถมยังมีเรื่องแสงที่ออกมาจากมือของจอห์นอีกเพราะฉะนั้นจอห์นบอกความจริงเข้ามาหน่อยได้ไหมว่าจอห์นเป็นมนุษย์ต่างดาวเขาจะได้รู้สักทีว่าเขาและพ่อนั้นไม่ได้บ้าที่เชื่อเรื่องทฤษฎีนี้จอห์นที่ได้เห็นว่าแซมนั้นรู้เรื่องทุกอย่างแล้วจอห์นจึงได้ยอมบอกความจริงว่าใช่เขาไม่ใช่คนของโลกมนุษย์และขอให้แซมสัญญาว่าแซมจะไม่บอกใครซึ่งแซมก็ให้สัญญาจากนั้นจอห์นก็ได้กลับมาที่บ้านเช้าวันรุ่งขึ้นในขณะที่จอห์นตื่นนอนจอห์นก็ได้เจอว่าตำรวจมาที่บ้านซึ่งตำรวจคนนี้ก็คือพ่อของมาร์คพ่อของมาร์คได้เข้ามาบอกว่าลูกชายของเขาโดนทำร้ายแต่ลูกชายของเขาไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเขาแค่บอกว่าจอห์นก็อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งจอห์นก็บอกว่าตอนนั้นเขาอยู่กับหญิงและเขาก็ไม่รู้เรื่องพ่อของมาร์คก็เลยยอมกลับไปเมื่อเฮนรี่ได้ยินดังนั้นเฮนรี่ก็ได้บอกให้จอห์นไปเก็บข้าวของเพราะเราจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่แถมยังเปิดวิดีโอที่จอห์นโดนถ่ายวิดีโอเอาไว้ที่ชายหาดตอนที่ขาเข้าเรืองแสงไว้ให้ดูอีกด้วยซึ่งเว็บไซต์นี้ไม่สามารถแฮ็กเข้าไปลบได้ต้องไปลบที่เจ้าตัวที่โพสต์วิดีโอเท่านั้นไม่ช้าก็เร็วพวกม็อกต้องเห็นวิดีโอนี้แน่และพวกมันจะตามมาที่นี่ทันแต่จอห์นเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ไปจากที่นี่เพราะว่าเขาไม่อยากไปจากซาร่าแต่เฮนรี่ก็พยายามบอกจอห์นว่าเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ คนหลายล้านชีวิตรวมถึงพ่อแม่ของจอห์นพยายามสละชีวิตเพื่อให้จอห์นมีชีวิตอยู่รอดไม่ใช่ให้จอห์นมากุ๊กกิ๊กกับสาวแบบนี้ ซึ่งเมื่อเฮนรี่พูดไม่หยุดจอห์นก็ได้ใช้พลังของเขาทำร้ายเฮนรี่แต่เฮนรี่ก็สามารถเอาชนะจอห์นได้และเฮนรี่ก็ได้พูดกับจอห์นดีๆอีกครั้งว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไปซาร่านั่นแหละจะเป็นอันตรายและมีเวลาให้จอห์นอีกหนึ่งวันก็คือวันพรุ่งนี้ให้จอห์นไปบอกลาซาร่าซะและพอถึงวันรุ่งขึ้นจอห์นก็ได้ตื่นนอนและกำลังจะไปหาซาร่าแต่เขาก็พบว่าเฮนรี่นั้นไม่อยู่ที่บ้านแถมกล่องปริศนาที่เฮนรี่นั้นเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีมันกลับมาวางไว้ที่กลางบ้านเมื่อจอห์นโทรหาเฮนรี่คนรับสายกลับไม่ใช่เสียงของเฮนรี่แต่มันกลับบอกว่ามันนั้นจับตัวเฮนรี่มาถ้าอยากเจอเขาแล้วก็ให้มาตามที่นัดหมายจอห์นจึงได้โทรหาคนคนหนึ่งให้เขาช่วยและคนคนนั้นนั่นก็คือแซมนั่นเองพวกเขาได้มาที่บ้านหลังหนึ่งตามที่นัดหมายและพวกเขาก็ได้รอให้เจ้าของบ้านออกไปจากบ้านก่อนและจากนั้นจอห์นก็ได้ลงไปที่ชั้นใต้ดินของบ้านจอห์นได้เจอว่าเฮนรี่นั้นโดนมัดอยู่เขาจึงได้ใช้พลังแก้มัดให้กับเฮนรี่เฮนรี่จึงได้บอกว่านี่มันเป็นแผนของพวกม็อกให้จอห์นนั้นรีบหนีไปซะแต่แล้วอยู่ๆเจ้าของบ้านกลับกลับมาและก็ได้จับตัวแซมมาเป็นตัวประกันแต่สุดท้ายจอห์นก็สามารถช่วยแซมออกมาได้และในขณะที่พวกเขากำลังจะหนีพวกม็อกมันก็ได้โผล่มาและยิงปืนใส่พวกพระเอกเฮนรี่จึงได้บอกให้ทั้งสองคนนั้นหนีไปก่อนเดี๋ยวเขาจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้จอห์นและแซมจึงได้รีบหนีมาขึ้นรถจากนั้นไม่นานเฮนรี่ก็ได้ตามมาและแซมก็ได้ใช้พลังของเขาสตาร์ทรถซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังจะหนีไปนั้นเจ้าม็อกคนหนึ่งมันก็ได้มาเกาะที่หน้ารถและก็ได้แทงมีดเข้ามาทางจอห์นเฮนรี่เห็นดังนั้นเขาจึงได้ใช้ตัวของเขาบังเอาไว้ให้และเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากนั้นแซมจึงได้รีบซิ่งหนีออกไปจากที่นี่เมื่อถึงที่ปลอดภัยแล้วพวกเขาก็ได้พาเฮนรี่ลงมาจากรถซึ่งเฮนรี่ก็ได้กล่าวบอกจอห์นไปว่าให้จอห์นเอาหินสีฟ้านี้ไว้กับตัวดูเหมือนว่าหมอคอมซึ่งเป็นพ่อของทางแซมเขาจะรวบรวมหินนี้และพยายามรวบรวม Number ทั้งเก้าเพื่อให้มาร่วมพลังกันต่อสู้เพราะฉะนั้นให้จอห์นรีบหนีไปและไปสมทบกับ Number คนอื่นๆและหลังจากพูดจบเฮนรี่ก็ได้สิ้นใจไปและร่างกายของเขาก็ได้กลายเป็นฝุ่นซึ่งหลังจากเฮนรี่ตายไปจอห์นก็ได้เสียใจเป็นอย่างมากและวิทยุของรถมันก็ได้ดังขึ้นว่าทางตำรวจนำโดยพ่อของมาร์คได้เข้าไปค้นในบ้านของจอห์นและเฮนรี่และพบว่าทั้งสองคนนั้นเป็นผู้ก่อการร้ายถ้าใครเห็นสองคนนี้ก็ให้แจ้งตำรวจและจับกุมได้เลยทันทีแซมเมื่อได้ยินดังนั้นเขาจึงได้พาจอห์นขึ้นรถเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ก่อนและในระหว่างทางแซมก็ได้บอกกับจอห์นว่าหินสีฟ้านี้ที่บ้านเขามีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะกลับไปเอามาให้ซึ่งจอห์นก็บอกว่าโอเคแต่ก่อนหน้านั้นจอห์นอยากเจอกับซาร่าให้ไปส่งเขาที่บ้านของซาร่าหน่อยได้ไหมแซมจึงได้ยอมมาส่งจอห์นที่บ้านของซาร่าเพื่อให้จอห์นมาเจอกับซาร่าเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อจอห์นเข้าไปภายในบ้านของซาร่าตอนนี้มันกลับมีงานเลี้ยงอยู่ซึ่งมาร์กก็ได้อยู่ภายในงานเลี้ยงนั้นด้วยมาร์กจึงรีบโทรบอกพ่อของเขาทันทีว่าตอนนี้จอห์นนั้นอยู่ที่นี่ส่วนจอห์นเขาก็ได้ขึ้นไปคุยกับซาร่าเพื่อบอกซาร่าเป็นครั้งสุดท้ายว่าเขาจะไปจากที่นี่แล้วซึ่งพวกเขาคุยกันยังไม่ทันจบตำรวจก็ได้มาล้อมบ้านของซาร่าไว้เต็มไปหมดจากนั้นพ่อของมาร์กก็ได้มาโผล่ข้างหลังของจอห์นเพื่อจับจอห์นซึ่งซาร่าก็ตกใจเป็นอย่างมากจนเธอนั้นพลัดตกไปจากหลังคาจอห์นจึงได้ใช้พลังของเขาทำให้ซาร่าลอยตัวอยู่กลางอากาศจากนั้นจอห์นก็ได้กระโดดลงไปเพื่อรับซาร่า และเมื่อพวกตำรวจตามมาอีกจอห์นก็ได้ใช้พลังของเขาเพื่อหยุดรถของตำรวจ จากนั้นจอห์นก็ได้พาซาร่าหนีเข้าไปภายในป่า ในด้านของมาร์คและพ่อก็ได้ขับรถตามมาแต่พวกเขาก็ได้โดนชายกลุ่มหนึ่งขวางเอาไว้นั่นก็คือพวกม็อก มันได้เข้ามาทำร้ายพ่อของมาร์คจากนั้นก็ได้จับตัวมาร์คเพื่อถามว่าพวกพระเอกนั้นอยู่ที่ไหน ส่วนจอห์นและซาร่าที่หนีเข้ามาภายในป่า ซาร่าเธอก็งงเกี่ยวกับพลังของจอห์นเป็นอย่างมาก และเธอก็ได้พยายามถามจอห์นว่ามันคืออะไรกันแน่ จอห์นจึงได้เอาม้วนฟิล์มขึ้นมาและบอกกับซาร่าว่าคำตอบมันอยู่ในนี้ จากนั้นทั้งคู่จึงได้ไปที่โรงเรียนเพื่อล้างฟิล์ม และซาร่าก็ได้รู้ว่าจอห์นนั้นเป็นมนุษย์ต่างดาว พร้อมกับขอให้จอห์นนั้นยืนยันให้เธอดูหน่อยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งจอห์นก็ได้ฉายไฟที่มือของเขาและเอาให้ซาร่าดู ซึ่งซาร่าเธอก็ไม่ได้มีท่าทางกลัวแต่เธอกลับตื่นเต้นแทน และจากนั้นจอห์นก็ได้รับสายจากแซม และแซมก็ได้ถามว่าจอห์นนั้นอยู่ที่ไหน เมื่อแซมรู้ว่าจอห์นนั้นอยู่ที่โรงเรียน แซมจึงได้บอกให้จอห์นรีบหนีออกมาเพราะพวกม็อกมันได้เข้าไปล้อมโรงเรียนไว้หมดแล้ว และตอนนี้หมาของจอห์นก็อยู่กับเขานะ เดี๋ยวเขาจะพามันไปรับจอห์นที่หน้าโรงเรียนแล้วเจอกันที่นั่น ตัดมาที่พวกม็อก ตอนนี้พวกมันได้มาถึงโรงเรียนแล้วพร้อมกับจับตัวมาร์คมาด้วย จากนั้นพวกมันก็ได้โยนมาร์คใส่กระจก และจากนั้นก็ได้เริ่มออกไล่ล่าพวกพระเอก ซึ่งในขณะที่จอห์นกำลังพาซาร่าวิ่งหนีอยู่นั้น อยู่ๆก็ได้มีหญิงคนหนึ่งยิงประตูจนพัง จากนั้นเธอก็ได้ยิงปืนผ่านทั้งสองคนไปโดนพวกม็อก และก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกม็อกจนสามารถจัดการกับพวกม็อกได้ และแนะนำตัวเองว่าแท้จริงแล้วเธอคือหมายเลขหกตอนนี้พวกม็อกมันได้ล้อมโรงเรียนนี้ไว้หมดแล้ว ถ้าพวกเราจะออกไปได้แล้วก็พวกเราต้องจัดการพวกมัน ส่วนพวกม็อกมันไม่ได้มาตัวเปล่า เพราะมันมีสัตว์ประหลาดมาด้วย พวกมันได้ปล่อยสัตว์ประหลาดที่พวกมันเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้มาจัดการกับพวกพระเอก ในฝั่งของแซมที่อยู่ด้านนอกเมื่อเขาเห็นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขาหันมามองเจ้าเบนนี่ เจ้าเบนนี่กลับกลายร่างเป็นสัตว์ร่างใหญ่เหมือนกัน ทำให้แซมนั้นตกใจและรีบวิ่งหนีไปทันที ส่วนในด้านของจอห์นตอนนี้เขากำลังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดของพวกม็อกที่เข้ามาโจมตีพวกเขา จนในขณะที่จอห์นกำลังจะจนมุมและโดนสัตว์ประหลาดทำร้าย อยู่ๆเจ้าเบนนี่ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดร่างใหญ่เหมือนกันก็ได้เข้ามาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดของพวกม็อก การต่อสู้นั้นดุเดือดมาก แต่สุดท้ายเบนนี่ก็สามารถจัดการพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ลงได้จนหมด ส่วนตัวของเบนนี่เองเขาก็ได้กลายร่างกลับมาเป็นเจ้าหมาน้อยเหมือนเดิม และเขาก็ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก ส่วนจอห์นหมายเลขหกซาร่าและแซม พวกเขาก็ได้มาเจอกันที่สนามฟุตบอล แต่สนามฟุตบอลนี้พวกม็อกมันก็ได้รออยู่แล้วพร้อมกับสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ตาย หมายเลขสี่และหมายเลขหกจึงได้เข้าต่อสู้กับพวกมัน แต่ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะแข็งแกร่งเอามากๆ จนทำให้หมายเลขหกพลาดท่าและได้นอนอยู่กับพื้น ส่วนจอห์นเขาก็ได้โดนจับบีบคอพร้อมกับยกขึ้น และเขาก็กำลังจะตายจอห์นจึงได้เหลือบไปเห็นบนหน้าอกของพวกมันมีระเบิดอยู่ เขาจึงได้ใช้พลังเพื่อทำให้ระเบิดนั้นทำงาน และในขณะที่ระเบิดกำลังจะระเบิด หมายเลขหกก็ได้ใช้พลังของเธอเข้ามาคว้าตัวจอห์นออกไป จากนั้นเธอก็ได้ใช้พลังของเธอกาง barrier เพื่อป้องกันจอห์นจากแรงระเบิด และแรงระเบิดมันก็ได้มหาศาลจนพวกม็อกมันได้เสียชีวิตพร้อมกับสัตว์ประหลาดของมัน ในฝั่งของแซมและซาร่าที่หลบอยู่ในอาคาร พวกเธอก็ได้ปลอดภัยเช่นกัน จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้รอดชีวิตมาได้ ซึ่งหลังจากผ่านศึกมาได้พวกเขาคงต้องออกเดินทาง โดยหมายเลขหกและจอห์นพวกเขาได้เอาหินที่พ่อของแซมนั้นเก็บมาได้ลองมาประกบกัน และทำให้พวกเขารู้สึกได้ว่า Number คนที่เหลือนั้นอยู่ที่ไหนเพื่อให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นไปตามหา ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนต้องออกเดินทางตามหาคนที่เหลือเพื่อผนึกกำลังกันเข้าต่อสู้กับพวกม็อก และก็ได้มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาจอห์นนั่นก็คือมาร์กนั่นเองเขายังไม่ตาย เขาได้ไปเอากล่องปริศนาที่เฮนรี่นั้นห่วงนักห่วงหนามาคืนให้กับจอห์นพร้อมกับบอกให้จอห์นหนีลงไปทางใต้เพราะเขาโกหกพ่อของเขาว่าจอห์นนั้นหนีไปทางทิศเหนือ และจอห์นก็ได้บอกกับหมายเลขหกว่าแซมนั้นจะเดินทางไปกับเราด้วย ส่วนซาร่าและมาร์คแน่นอนว่าไปไม่ได้ จอห์นจึงได้กล่าวขอบคุณมาร์คและจากนั้นจอห์นจึงได้กล่าวลาซาร่าและบอกว่าคนอย่างพวกจอห์นนั้นสามารถรักคนได้แค่คนเดียวเท่านั้นและจะรักไปจนตาย เพราะงั้นเมื่อจบจากภารกิจครั้งนี้แล้ว จอห์นจะกลับมาตามหาตัวเธอแน่นอน และไม่นานเจ้าหมาเบนนี่มันก็ได้เดินบาดเจ็บมาทางพวกพระเอกและมันก็ยังไม่ตายเช่นกัน พวกเขาจึงได้รับมันขึ้นรถและจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทาง เพื่อที่จะตามหาตัว Number ที่เหลือและกอบกู้ดาวรอเรียน ส่วนแซมที่เดินทางไปกับพวกพระเอกก็เพื่อตามหาพ่อของเขา จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง I am Number four ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หกจุดหนึ่ง คะแนน และในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ